รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทำไมฟ้าท่อระบายน้ำถึงต้องกลม Did you know คุณรู้หรือไม่ Did you know Did you know รู้หรือไม่ ในอวกาศมีเสียง รู้หรือไม่ ทำไม
Eins und zwei. Und dann ist alles gut hier. Käse, Brot, Marmelade.
Surprise!
I
Are you arranging everything for me?
actually, no. It's not for you, Bong.
So romantic.
I thought you have to go.
Romantic มากเลยวันนี้
Yeah, but it's not for you.
แต่ว่าไม่ใช่สำหรับกรุณา Are you having เมียน้อย
Bong. I'm not annoyed.
Do you have เมียน้อย
ไม่มี
เมียน้อย
เมียน้อย ไม่มีครับ ไม่มีเมียน้อยครับ ไม่มีเมียน้อยครับ
แน่นะ
I would like to. <laughs>
Really? Who is that?
Who's what?
เมียน้อย
No, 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 Bong. It's Mama.
You have Oh, Mama is on Skype.
Not yet. I'm waiting for her. But she should call any time.
So this is for Mama?
Mama. Mama, Mama. Say hi.
Mama!
Say hi, Bong.
Hi, Mama. Mama, how are you? Good. Yeah.
Mama has to wait a little bit. That's for you, Bong.
Really?
Yeah.
Thank you, love. For what occasion?
We don't need occasion to give flowers to the wife, right?
ไม่รู้เนื่องในวาระโอกาสอะไรแต่ว่า ไม่เป็นไร ขอบคุณก่อนนะ Thank you, love.
Mm.
Thank you. Love you.
Welcome. So, what about Mama? Huh?
Mama, can you wait a little bit?
Oh, she has to.
Yeah, she has to. อยู่ๆก็ซื้อดอกไม้มาให้คือ ผู้หญิงกับดอกไม้เป็นของคู่กันนะคะแต่ว่าหลังๆเนี่ยซื้อดอกไม้ถี่น้อยลง เพราะว่าซื้อมาก็บางทีเหี่ยวง่ายแล้วก็เปลืองสตังค์นะคะ แต่ว่าการมีดอกไม้ไว้ในบ้านเนี่ยมันจะทำให้หัวใจสดชื่นแจ่มใสความรักเบิกบาน แต่อย่างที่บอกเนี่ยดอกไม้มันจะเหี่ยวง่าย จะมีวิธีทำให้ดอกไม้ มันเบิกบานเหี่ยวช้าเหมือนความรักของเราหรือเปล่านะ นิ่มน่าจะรู้ดี
เอ๊ะ ดอกไม้นี่เหี่ยว เร็วไปนิดนึงหรือเปล่าเนี่ย เพิ่งจะซื้อมา ไม่น่าอยู่เกินอาทิตย์ นึกออกแล้วค่ะ ในสมัยที่เราเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่เขามักจะบอกว่าเวลาซื้อดอกไม้มาเนี่ยต้องมาตัดก้านก่อนแล้วก็ใส่ลงมาในน้ำ เรามาทดลองกันดีไหมคะว่าดอกไม้ที่ไม่ตัดก้านกับตัดก้านเนี่ยแบบไหนเหี่ยวเร็วกว่ากัน
Did you know?
เออจริงด้วยค่ะ พอเราตัดก้านมันก็เหี่ยวช้ากว่า แต่ว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติเมื่อดอกไม้ถูกตัดจากส่วนต้นและราก มันจะไม่ได้รับน้ำหรือว่าสารอาหารอะไรอีกเลย นี่คือภาพแสดงภายในก้านดอกไม้ค่ะ ซึ่งมันจะเต็มไปด้วยท่อลำเลียงน้ำและสารอาหารจำนวนมาก โดยปกตินะคะ น้ำและสารอาหารจะถูกลำเลียงผ่านท่อเล็กๆ เหมือนเส้นเลือดฝอยเหล่านี้ ทันทีที่ดอกไม้ถูกตัดขาดจากต้นนะคะ ท่อเหล่านี้จะปิดอย่างรวดเร็ว เหตุผลก็เพื่อจะรักษาความชื้นภายในให้ได้อยู่นานที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าอยากจะให้ดอกไม้สดใหม่ เราควรจะตัดก้านของมันทุก สองหรือสามวัน เพื่อจะเปิดท่อลำเลียงใหม่ให้น้ำ และก็สารอาหารเนี่ยเข้าไปอยู่ในก้านได้ การตัดก้านนี้ค่ะ ควรจะตัดเอาบริเวณรอยเก่าออกไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ติดเชื้อแบคทีเรีย ที่สำคัญค่ะ คือเมื่อตัดแล้วต้องจุ่มลงน้ำทันที เพราะว่าถ้าปล่อยให้ก้านสัมผัสกับอากาศนานเกินไป ระบบลำเลียงน้ำในท่อจะไม่ทำงานอีกเลยค่ะ เนื่องจากว่าฟองอากาศเนี่ยจะเข้าไปบล็อกในท่อ นอกเหนือจากการตัดก้านดอกไม้แล้วนะคะ เราควรจะต้องเปลี่ยนน้ำและล้างจากกันกันทุกครั้งด้วย เพราะว่าน้ำสกปรกเนี่ยจะทำให้เกิดแบคทีเรีย ทำให้ก้านเน่า และดอกไม้จะเหี่ยวง่าย ยังมีสิ่งที่ยืดอายุความสดของดอกไม้อีกค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราหาได้ไม่ยาก อย่างเช่น น้ำอัดลมเซเว่นอัพหรือว่าสไปรท์ไงคะ ดอกไม้ต้องการน้ำตาลค่ะ เพื่อใช้เป็นอาหาร ในเซเว่นอัพหรือว่าสไปรท์นั้นมีทั้งกรดซิตริก และก็น้ำตาลที่ดอกไม้ต้องการ แต่ก็มีข้อต้องพึงระวังนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มดังกล่าวนี้เนี่ยมีน้ำตาลอยู่ในปริมาณที่สูงมาก ความหวานจะไปทำให้แบคทีเรียเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และก็จะสามารถทำให้ดอกไม้เน่าได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะเติมสไปรท์หรือว่าเซเว่นอัพเพื่อจะยืดความสดของดอกไม้ ก็ต้องเติมสารฟอกขาวลงไปด้วยเล็กน้อย เพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ ถ้าทำตามขั้นตอนที่อธิบายข้างต้นแล้วนะคะ รับรองเลยค่ะว่าดอกไม้จะสวยสด แล้วก็อยู่ได้นาน โดยไม่ต้องเสียสตางค์ซื้อดอกไม้เติมกันบ่อยๆค่ะ
Bye, Mama. See you next time.
Bye Mama
Tschüss, hab dich lieb.
Take care Mama ตอนนี้ไหนๆสามีก็ให้ดอกไม้มาแล้วนะคะเราก็มีทิปจากคุณนิ่มมาจะให้ดอกไม้อยู่ได้นานๆทำตามดูนะคะว่าจะอยู่ได้นานจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดไม่นานก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอ้อนสามีซื้อใหม่ให้ก็ได้แล้วก็เนี่ยที่สกายป์กับคุณแม่เนี่ยนะคะก็บ้านไกลอะนะนานๆจะได้กลับไปทีปีหนึ่งนี่กลับเยอรมันประมาณสัก สองสาม ครั้งเพราะฉะนั้นวิดีโอคอลหรือว่า Skype เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากแต่พูดถึงเรื่องของคุณอเล็กซ์ครอบครัวแล้วเนี่ยอยากรู้ไหมคะว่าตอนเด็กๆหน้าตาเขาเป็นยังไง
Bong.
Yeah. Go over there. <laughs> เดี๋ยวเอารูปให้ดูนะคะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าให้ดูจริง
Did you know?
คุณกรุณาคุณกรุณาอาหารเช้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 า
What?
Bong, breakfast.
Sorry.
I'm hungry. I'm starving. What is this?
Do you remember this one?
Sure, you can have it.
Can I show it to the people?
I don't know.
Okay, okay, okay. เดี๋ยวไปดูที่ห้องนู้นดีกว่านะคะ กินอาหารเช้าก่อนเดี๋ยวสามีกดเดี๋ยวให้ดูให้ดูรูปแรกก่อนตลกมาก
อาหารเช้า Bong.
กรุณาเป็นคนที่ชอบดูแบบรูปเก่าๆ รูปสมัยเด็กๆ ตัวเองไม่มีอะนะคะแต่ว่าสามีมีเยอะ How many album you have?
หก
หก
Don't I have a big head?
<laughs> You do have a big head. หัวโตมากตอนเด็กๆ Do you remember first day back home?
No, Bong.
ถามว่าจำได้หรือเปล่าวันที่คุณแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วกลับบ้านแน่นอนจำไม่ได้
Grandma.
Are you talking to grandma?
Ah.
Do you remember when was that?
ไม่รู้
ไม่รู้
Why? Why don't I remember?
คุณอเล็กซ์ถามว่าทำไมดูรูปแล้วเนี่ย ถึงจำอะไรไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเด็กๆ So do you remember what I told you why you don't remember? จริงๆ แล้วดิฉันเคยบอกสามีไปแล้วหนหนึ่งเพราะว่าเคยนั่งดูรูปด้วยกัน แล้วเคยอธิบายไปแล้วนะคะว่า เวลาเราเป็นเด็กเนี่ยเราจะจำอะไรไม่ค่อยได้ อธิบายไปแล้วแต่ลืม Do you remember that I told you already?
Really?
Yeah, I did. Knock, knock, knock. Is there anyone there?
Hello? No.
ไม่รู้มีอะไรอยู่หรือเปล่าในเนี้ย
Cannot remember.
เออ นั่นน่ะสิ ทำไมรูปนี้กรุณาถึงดูแบบว่าหน้าตาอมทุกข์มากเลยอะจำได้ว่าสักประมาณห้าขวบหกขวบจำได้อย่างเดียวว่าถ่ายที่บ้านคุณปู่แต่จำไม่ได้ทำไมหน้าตาอมทุกข์ขนาดนี้ เออ เคยสงสัย เคยสงสัยไหม Did you know? <laughs> เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงจำอะไรไม่ได้ตอนเด็กๆ
Did you know?
เชื่อว่าหลายคนเมื่อเห็นรูปภาพตอนที่เรายังเป็นเด็กเล็กๆ แล้วก็พยายามนึกย้อนกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเรามักจะพบค่ะว่าหลายครั้งเราจำได้ แต่หลายครั้งเราจำไม่ได้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางครั้งเราถึงไม่สามารถจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นสมัยเด็กๆได้ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเราอายุสี่ขวบการที่เราจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนสี่ขวบ ไม่ได้แปลว่าก่อนหน้านั้น เด็กๆจะไม่มีความสามารถในการจดจำนะคะ เพราะว่าแม้แต่เด็กสองเดือนก็สามารถเริ่มจดจำบางอย่างได้แล้ว เพียงแต่ว่าความจำที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น จะเป็นความจำที่เรียกว่า semantic memory หรือการจำความหมายหรือข้อเท็จจริง เช่น จดจำหน้าของพ่อแม่ได้หรือรู้ว่าทำยังไงจึงจะได้ลูกอม ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กสามารถเรียนรู้และจดจำในช่วงเวลาสั้นๆได้ นอกจากนี้เด็กที่อยู่ในช่วงก่อนสี่ขวบ ก็ยังไม่มีส่วนของความจำที่เรียกว่า episodic memory หรือการจำเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่ค่ะ ส่วนความจำตรงนี้มีวิธีการทำงานดังนี้ค่ะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นข้อมูลจะถูกเก็บไว้ในคอร์เทกซ์หรือว่าเปลือกสมองส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านหลังของสมอง จากนั้นสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลความจำ ก็จะทำงานด้วยการเชื่อมโยงส่วนต่างๆนี้เข้าด้วยกันและเกิดเป็นความทรงจำ แต่ในช่วงอายุ สองถึงสี่ ปี สมองส่วนฮิปโปแคมปัสยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ แล้วก็เป็นช่วงที่มันเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่เข้าด้วยกันนี่เลยเป็นเหตุผลค่ะว่าเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ ความทรงจำในวัยเด็กตอนต้นจึงแทบจะไม่เหลือเลย หรืออาจจะจำได้บ้าง แต่ว่าไม่ประติดประต่อหรือว่าลำดับความไม่ได้ แต่เมื่อเราโตขึ้น สมองที่เกี่ยวข้องกับระบบความจำก็จะทำงานสมบูรณ์มากขึ้น ข้อมูลอะไรก็ตามที่มีความสำคัญและเด่นชัดพอ ฮิปโปแคมปัสก็จะส่งความทรงจำนี้กลับไปยังคอร์เทกซ์เพื่อเก็บเป็นความทรงจำระยะยาวหรือว่าถาวรต่อไปค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งไปนะคะ บางครั้งถ้าเกิดเด็กคนนั้นมีประสบการณ์อะไรที่ดีใจสุดๆหรือว่าเสียใจสุดๆเราก็อาจจะจำได้
Who is this guy? Who is this guy? Huh? Hello?
แต่ว่าบางทีก็อยากลืมนะเรื่องบางเรื่อง
Who is this?
ตรงรูปแฟนเก่าค่ะ ต้องบอกว่าจำไม่ได้ I don't remember.
But you should, you're older.
I don't know. จำได้ละ เดี๋ยวนี้ต้องเตือนความจำ เริ่มจะขี้หลงขี้ลืม
But Bong, you, you know, like when I when I'm
What?
when I'm seeing all those pictures here, you know, <laughs> makes me really missing Mama.
คิดถึงคุณแม่ อยู่ไกลกันก็อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเวลาก็ต่างกันใช่ไหมคะ ทางนู้นตื่นเรานอน ทางนี้นอนเราตื่น
Bong,
จ้า
you know, I'm thinking like maybe maybe we should send her some flowers, huh? That would be nice.
That's a good idea. Yeah,
Hmm?
send her some flower.
Yeah.
สามีบอกว่าจะส่งดอกไม้ให้คุณแม่ ซึ่งก็ดีนะคะ เป็น nice surprise. So what kind of flower you gonna send to mama?
Red carnation.
Carnation สีแดง
Mm-hmm.
Why?
What do you think? Why?
Because it's beautiful.
And what else? Huh, Bong? That's not everything.
I know that.
All the flowers are beautiful. You know what?
สามีคิดถึงแม่ แล้วก็คิดว่าการโทรศัพท์การสกายไม่พอ อยากจะส่งดอกไม้ไปให้ แล้วก็บอกว่าจะส่งคาร์เนชั่นสีแดง ท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าคะทำไมถึงคาร์เนชั่นสีแดง ดิฉันตอบไปว่าเพราะว่ามันสวย It's not right?
Of course it's why, but why else?
Yeah, it's สวย Let me get a glass of water. I come back and tell you, okay?
No, tell me. Why red carnation?
No, not now.
Huh?
สองนาทีสองนาที
Do you know? Really? สองนาที
Of course I know. สองนาทีอะ
Uh, of course. คุณกรุณาไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
คุกเข่าคุกเข่า Red Carnation เป็นสัญลักษณ์ของความคิดถึงค่ะ รู้แล้วว่าหมายความว่ายังไง
Huh, คุณบอง
จ๋า I'm back.
So, where's the water, คุณบอง น้ำอยู่ที่ไหน Can I say that?
Mm,
No.
I I drank it already.
Really?
ดื่มแล้ว ดื่มในตู้เย็น
ดื่มแล้วจริงเหรอ
ดื่มแล้ว ดื่มแล้ว
อ๋อโอเค
ดื่มในตู้เย็น
So, red carnation.
It's all about I miss you. I miss you แปลว่าฉันคิดถึงเธอ ถ้าส่งคาร์เนชั่นสีแดงไปแสดงว่าเราคิดถึงคนนั้น
Bong, can I borrow your phone real quick, please?
Why?
I just need to do a, fi- a quick phone call.
Where's your phone?
I don't know, it's gone. Can I have yours, please?
ยืมโทรศัพท์ไหม
Mm. Thank you, Bong. คุณกรุณา
จ๋า
Google เก่งมากฮะ
Oopsie ถูกจับได้ ว่า Google หาความหมายของคาร์เนชั่นสีแดง At least I try.
Hmm.
What's wrong with it?
แต่ยังไงก็ให้คะแนนความพยายามนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากดอกคาร์เนชั่นสีแดง ดิฉันจะรู้ความหมายของมันแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ยังรู้ความหมายของดอกไม้อื่นๆอีกด้วย
อืม
เพราะว่าดอกไม้ทุกชนิดเนี่ยมีความหมายแล้วก็มีสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของมันอยู่ในตัว เรามาเริ่มจากดอกกุหลาบก่อนละกัน จริงๆแล้วสีแล้วก็จำนวนดอกของดอกกุหลาบแสดงถึงความหมายที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นดอกกุหลาบแดงที่คุณอเล็กซ์ให้กรุณาเมื่อสักครู่ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ดอกค่ะ ซึ่งมันก็มีความหมายว่าเป็นความรักที่ลึกซึ้ง มั่นคง แล้วก็จะไม่มีวันจางหายไป แต่ว่าถ้าเกิดเป็นดอกกุหลาบสีขาว ก็จะหมายถึงความรักที่แสนจะบริสุทธิ์ ส่วนดอกกล้วยไม้แสดงถึงความสวยงามที่มีเอกลักษณ์ ความภาคภูมิใจ รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอีกด้วย ดอกคาร์เนชั่นสีแดงก็อย่างที่ทราบกันไปแล้วจากคุณอเล็กซ์นะคะว่า เป็นสัญลักษณ์แห่งความคิดถึงของผู้ให้ที่มีต่อผู้รับค่ะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของความหมายของดอกไม้ที่เรามาฝากกันนะคะ เผื่อที่ว่าจะได้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆในการที่จะส่งดอกไม้ให้คนอย่างถูกวาระแล้วก็โอกาสค่ะ ก็ถ้าส่งให้คุณแม่ก็คาร์เนชั่นสีแดง ให้ภรรยาก็ดอกกุหลาบนะคะ What are you doing คุณอเล็กซ์
สั่งดอกไม้ให้แม่
สั่งดอกไม้ให้แม่
ใช่ครับ
สั่งยังไง
Flowers.
So how did you order?
Um, I order and then I do um, I do like I pay online. So Bang, I would need uh, your credit card, please.
คุณอเล็กซ์ชอบซื้อของทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตมาก My credit card?
Your credit card.
No.
Yes.
Where's yours?
Actually, I maxed out my credit card.
ซื้อดอกไม้มาแล้วก็จะหลอกเอา credit card No. I refuse at all costs แปลภาษาไทยนะคะว่าดิฉันปฏิเสธ เสียงแข็งว่ายังไงก็ไม่ซื้อของออนไลน์ ไม่ใช้ internet banking เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
คุณกรุณา
จ้ะ
I will show you it is safe. ดู
พี่จะไปธนาคารทำไมครับเนี่ย
โอนเงินค่าบ้านสิยะ
โอ้ไม่ต้องไปหรอกทำที่นี่ก็ได้
ยังไม่ได้โอนเลย
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้ว internet banking เนี่ยเคยได้ยินไหม
ไม่เอาอ่ะ พี่รู้ว่ามันมีแต่ว่าพี่ชอบเห็นหน้าพนักงานมันอุ่นใจ
อ๋อ
รู้สึกว่าเงินถึงมือ
งั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ไปก่อนนะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านที่ไม่คุ้นนะครับ หรือไม่กล้า หรือแม้กระทั่งทำไม่เป็นอันนี้วงเล็บนะครับ internet banking วันนี้กับ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับทำยังไงแล้วมันปลอดภัยไหม
Did you know?
การทำธุรกรรมทางการเงิน ทั้งการฝากเงิน การถอน เปิดบัญชี หรือแม้กระทั่งปิดบัญชี ล้วนแล้วแต่ต้องไปทำที่ธนาคารทั้งสิ้นนะครับ เพราะได้ติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ธนาคารโดยตรง ถือว่าปลอดภัยสูง แต่เดี๋ยวนี้ธุรกรรมการเงินบางอย่าง เช่น การโอน การตรวจสอบความเคลื่อนไหวของบัญชี และการชำระค่าบริการต่างๆ สามารถทำได้แล้วผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ปัญหาครับ คือมันปลอดภัยขนาดไหน และต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องดูก่อนนะครับว่าธนาคารนั้นมีระบบความปลอดภัยอย่างไร ธนาคารจะติดตั้งระบบ Firewall Firewall คือระบบหรือกำแพงที่กั้นระหว่างเครือข่ายของธนาคาร กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตข้างนอกครับ Firewall สามารถป้องกันการล็อกอินที่ไม่ได้รับอนุญาตจากภายนอก เพื่อไม่ให้ข้อมูลจากนอกเครือข่ายเข้ามาภายในเครือข่ายได้ เป็นการตรวจจับข้อมูลแปลกปลอมครับ ธนาคารใช้การเข้ารหัสแบบ Secure Socket Layer หรือว่า เอส เอส แอล เพื่อป้องกันและรักษาความลับของข้อมูลของผู้ใช้บริการ ในระหว่างการส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายการสื่อสารจากเบราว์เซอร์ของผู้ใช้บริการครับ เบราว์เซอร์ที่ไม่รองรับการเข้ารหัสแบบ เอส เอส แอล จะไม่สามารถทำธุรกรรมผ่านทางอินเทอร์เน็ตของธนาคารได้นะครับ ส่วนใหญ่คือ เอส เอส แอล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตครับ ซึ่งถอดรหัสได้ยาก ต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มีความเร็วมากที่สุดในโลก ในการถอดรหัสนี้นานถึง สิบ ยกกำลัง สิบเก้า ปีเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้น ผู้ใช้บริการสามารถกำหนด User ไอ ดี และ Password ของตนได้ ซึ่งไม่ควรมีใครทราบนอกจากเจ้าตัวนะครับ เพื่อให้การใส่ล็อกอินทุกครั้ง เป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ว่า internet banking นะครับจะใช้งานได้อย่างดีขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่เรื่องอื่นๆนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนคนและคนครับ เรื่องของความปลอดภัยทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะต้อง log off ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่ใช้พวก internet banking อย่าลืมนะครับ การเปลี่ยนรหัสบ่อยๆ การไม่ให้ username หรือว่า password ให้กับใครคนอื่นได้รู้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ คนทั้งนั้นแหละครับ สรุปแล้วนะครับ ระบบนั้นไม่เท่าไหร่หรอกนะครับอือหือธนาคารปิดละสิพี่
จ้อ วิ่งไปไม่ทัน ถ้าเกิดเธอไม่ชวนฉันคุยเนี่ยฉันก็ไปทัน
ผมบอกแล้วนะครับว่า internet banking ลองใช้ดูนะครับ ไม่ยากหรอกครับ
มันก็น่าจะสะดวกดีกว่าที่จะเดินไปซื้อเองหรือว่าไปอ่ะคุณอเล็กซ์สามีหาย ไปไหนแล้วเนี่ย เวลาน้อยใจชอบแอบอยู่ใต้โต๊ะกินข้าว ล้อเล่นนะคะ Love, what are you doing there?
Um, I'm collecting flowers for sending to Mama by mail.
What? ดราม่า งอน แค่ไม่ให้ยืม credit card ทำเป็นงอน Of course I give you credit card. I'm just
จริงเหรอ
yeah
<laughs>
I know. เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ
Come on.
โอเค โอเค โอเค
Go ahead. Say goodbye. Then we can go and
but yeah โอเคโอเค โอเค ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้แล้วนะ
no?
แต่ว่าก่อนที่จะลาจากกันไปแล้วก็ให้ credit card พ่อตัวดีเนี่ยนะคะ เรามาที่ช่วงสุดท้ายของรายการก็คือ Quiz You Know นะคะ วันนี้จะถามว่าดอกไม้อะไรที่เป็นสัญลักษณ์แทนความคิดถึง ข้อ A ดอกบัว ข้อ B ดอกคาร์เนชั่นสีแดง ข้อ C ดอกกล้วยไม้ ทราบคำตอบแล้วก็อีเมลมาหาเราได้ที่ did you know show at alkalink dot com นะคะ แล้วก็ติดตามรายการของเราได้ทุกวันเสาร์ แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงเช้าทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด มีรีรันอีกครั้งวันอังคาร ห้าทุ่มห้าสิบ ถึงเที่ยงคืนยี่สิบ นาทีนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวต้องไปจัดการส่งดอกไม้คุณแม่
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Let's go.
So
Come.
you know what about this one?
ทำไมไข่ไก่ มีแค่สอง
Yeah, I was more romantic when I give, but
สีทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทำไมฟ้าท่อ
Thank you.
welcome.
ระบายน้ำถึงต้องกลม
Boom.
Did you know
Thank you.
<laughs>
คุณรู้หรือไม่ Did you know Did you know รู้หรือไม่
เก่งมากฮะ
ในอวกาศมีเสียง รู้หรือไม่
Oopsie.
รู้หรือไม่ทำไมใบไม้ถึงเป็นสีเขียว
ภาษาอังกฤษ
Did you know
Flower.
ภาษาฝรั่งเศส
Fleur.
และภาษาเยอรมันนะ
Blume.
So romantic.
Did you know?